หิน <laughs> จะไหนจะเทออก โอ้ ปาด ถมที่เจ้าของคือเอาแต่หินงามๆมาใส่เนี่ยนี่ โอ้ไถไปใส่นอนี่ฝ่าวมาเกียดเด้อ นี่กะ เพิ่นสิถมที่ไปปลูกบ้านนะจ๊ะนี่ แต่ว่ารู้สึกว่าหินรอบนี้นี่สิมีแต่รุ่นใหญ่ๆ บริเวณนี้ก็เป็นไร่ฟาร์มสุขศรีสะเกษ ซึ่งกะกำลังจะถมที่ที่สิปลูกบ้าน จ้ะบ้านก็สิปลูกไว้ข้างๆสระ อู้แต่ว่าเห็นหินรอบนี้แล้วนี่ นี่ก็น่าจะผ่านไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจ้ะ ข้างหน้าก็สิเป็น นาไร่หนึ่งเอาไว้เฮ็ดนาเบิ่งเฮ็ดนากิน บ้านใส่หม้องนี้ก็สิบรรยากาศดี บริเวณโดยรอบ